เหมย เราเลิกกันเถอะ
เหตุผลคือ
ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น
ไม่มีเหตุผลแล้วจะหย่าทำไม
ผมเบื่อ เบื่อคนเดิมๆ นอนที่นอนเดิมๆ กินกับข้าวเดิมๆ คุณไม่เบื่อบ้างเหรอ
เหตุผลคุณฟังไม่ขึ้นเลยนะ ฉันไม่หย่ากับคุณหรอก อีกอย่างมันก็กระทันหันเกินไปด้วย
คุณไม่มีสิทธิ์เลือก คุณไม่หย่า ก็ต้องหย่า เอาตรงๆเลยแล้วกันนะ ผมมีผู้หญิงคนใหม่ ผมมีเงิน ผมมีบริษัท ผมมีหน้าที่การงานที่ดี คุณดูตัวคุณสิ ผมเบื่อคุณแล้ว เหตุผลแค่นี้พอยัง
คุณพูดจริงใช่ไหม
คุณไม่ต้องพูดแล้ว เอางี้บ้านหลังนี้ผมให้คุณ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา คุณก็สุขสบายมาตลอด
มีอะไรค่อยคุยกันต่อพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันไปทำข้าว อย่างน้อยก็กินข้าวด้วยกันหน่อยนะ
จะกินทำไมอีก ยังไงก็ต้องหย่ากันอยู่ดี
เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้กินข้าวที่นี่ ฉันขายบ้านหลังนี้แล้ว
อะไรนะ คุณขายบ้าน คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ พูดสิ เงียบทำไมอ่ะ
ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว
คุณรู้เรื่องอะไร ผม
คุณเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า ฉันเป็นภรรยาคุณนะ
คุณการ คุณช่วยเห็นใจผมหน่อยสิ ผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าจะโดนโกงแบบนี้ มันไม่ใช่คุณคนเดียวที่โดน ผมเองก็โดนเหมือนกัน
นั่นมันเป็นความผิดพลาดของคุณ มันเกี่ยวอะไรกับผม
เงินลงทุนของคุณทุกบาททุกสตางค์ผมสัญญาว่าผมจะหามาคืนให้ คุณสบายใจได้ เอางี้ผมเอาบริษัทผมค้ำประกันคุณไว้ โอเคไหมครับ
ผมไม่โอเค แต่ถ้ารวมบ้านรถ
บ้านผมไม่มีทางให้คุณแน่นอน ภรรยาผมเธอแต่งงานกับผมมาหลายปี ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผมมา มันเป็นสิ่งเดียวที่ผมจะเหลือไว้ให้เธอ ส่วนรถคุณเอาไป
เอาก็ได้
บ้านรถมันไม่สำคัญสำหรับฉันหรอก สิ่งที่สำคัญที่สุด คือพี่
ที่รัก คุณลำบากกับผมมาเยอะ ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้ว บ้านหลังนี้ เป็นสิ่งเดียวที่ผมเหลือไว้ให้คุณ ผมไม่อยากให้คุณต้องลำบาก แต่ตอนนี้คุณขายบ้านไปแล้ว คุณจะอยู่ยังไง
เราไปเช่าบ้านอยู่ก็ได้นี่ บ้านและรถ มันไม่สำคัญกับฉันหรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันคือคุณ
ที่รัก คุณลำบากกับผมมาเยอะ ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้ว บ้านหลังนี้ เป็นสิ่งเดียวที่ผมเหลือไว้ให้คุณ ผมไม่อยากให้คุณต้องลำบาก ตอนนี้คุณขายบ้านไปแล้ว คุณจะอยู่ยังไง
เงินไม่มีแล้ว บ้านไม่มีแล้ว เราก็หาใหม่ได้นี่ แต่สามีอย่างพี่ ฉันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
นี่คุณจะให้ผมรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลยเหรอ ชาตินี้ ผมก็คงชดใช้คุณไม่หมด
ชาตินี้ชดใช้ไม่หมด ก็ไปใช้ต่อชาติหน้าสิ
ที่รัก ผมขอโทษนะ ผมมันไม่ดีเอง วันนั้น ถ้าผมเชื่อคุณ เรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้ คุณก็ไม่ต้องมาลำบากกับผม ตอนนี้เกิดเรื่องแล้ว คุณก็ยังอยู่เคียงข้างผม ขอบคุณนะ ที่ไม่ทิ้งผมไปไหน ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ